พระคาถาพระสีวลีประทานลาภ ขอโชคลาภจากพระศิวลีประจำวันอาทิตย์ พระคาถานี้เป็นพระคาถาขอโชคลาภจากพระศิวลีเถระประจำวันอาทิตย์ เป็นเลิศด้านการมีลาภมาก ภาวนาเจริญสติให้มั่นคง มีสมาธิแน่วแน่ จิตใจผ่องใส ประสบโชคลาภดุจพระเถระเจ้าศิวลี ดียิ่งนัก พระคาถาที่ใช้ประจำวันอังคาร หากท่านจะใช้สวดตามกำลังวัน ใช้บทนี้สวดแปดจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภา ภวันตุสัพพทา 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 ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา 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 ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร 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 โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร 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 โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร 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 โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ชิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพะลีจะมหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชยลาโภมหาลาโภ สัพพะลาภาภวันตุสัพพทา